สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับแมงค์อีกเช่นเคยนะครับกับช่อง Ford Review Channel นะครับวันนี้แมงค์จะพามารีวิวเจ้าตัวนี้เลย Everest Y t สตซึ่งทำการแลปสีรอบคันด้วยนะครับแล้วก็แปลงโฉมตัวของเซตหน้าด้วยจะมีรีเทลและออปชั่นอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันครับ สำหรับคันนี้นะครับเป็น Ford Everest w i t e t a g นะครับราคาจำหน่ายอยู่ที่1 9 4 2 0 0้านบาทแล้วก็ได้ทำการแปลงโฉมเซนหน้าด้วยก่อนที่ไปดูเรื่องของแปลงโฉมตัวนี้เครื่องยนต์นะครับเป็น2.0ไบเทอร์โบแรงม้าอยู่ที่2 1 0แรงม้าแรงบิดอยู่ที่500นิวตันเมตรน้านเองลุยน้ำได้ทั้งหมด80ซนเมตรนะครับถ้าเรายกสูงก็สามารถลุยน้ำได้สูงกว่านั้นมาดูเรื่องของชุดแต่งกันดีกว่าชุดแต่งนะครับด้านหน้าเราเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่แล้วก็เซตแปลงโฉมหน้าใหม่ตัว มาพร้อมกับกระจังหน้าเป็นบูไล์นะครับแสงสีน้าเงินเราสามารถเลือกสีได้สีขาวหรือสีน้าเงินนั่นเองไฟหน้าของตัว Ford e v e v a t e Wide Tank นะครับจะเป็นแมตติก LED ซึ่งจะแยกหลอดนะครับสูงต่ําเรียบร้อยนะฮะแล้วก็จะมีระบบเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะด้วยรวมไปถึงไฟดวงเล็กๆตรงนี้นะครับจะเป็นไฟมุมอับนะครับเวลาเราเลี้ยวนะครับเขาก็จะติดสองสว่างให้ด้านล่างนะครับเป็นชายกันชนของวิกเตอร์ก็ทําสีนะครับเป็นตัวของสีดําตรงกลางสีดําเงาตรงนี้ก็แลปสีเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับที่เราได้ทําไปนะฮะ มีเซ็นเซอร์หน้ามาให้เรียบร้อยมีกล่องตัวนี้จะเป็นกล่องควบคุมเรื่องของ Adaptive c r u i s o n t r o l นะครับแล้วก็ตัวของเบรกฉุกเฉิน Lane k ปป p i n g ก็จะเป็นมอเตอร์อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็งานของวกเตอร์นะครับตรงนี้ขบขอบๆจะมีซีนยางอยู่เพื่อที่จะได้การเรื่องของน้ำที่จะรั่วซึมเข้าไปในตัวของสเกิร์นั่นเองแล้วโหวสีเทารแลมโบสวยมาก,มากและรอบคัน รีเทลด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อว่ามีอะไรบ้างขออภัยนะครับถ้าคลิปนี้พูดเร็วนะพอดีแบตกล้องจะหมดอันนี้ก็จะเป็นมิติด้านข้างรถนะครับของตัว Ford e v e r อเรนะฮะคิวล้อนะครับจะต่างกับตัวของเลนเจอร์นะครับเลนเจอร์เนี่ยจะเป็นคิวล้อที่ใหญ่กว่านี้นะครับแต่อันนี้จะเป็นคิวล้อมาสัก4นิ้วถึง5นิ้วนะครับจะเล็กกว่าก็ตามขอบมีเหมือนกันเขาจะเป็นซีนยางอยู่กันเรื่องของน้าที่จะเข้าไปรั่วซึบมาดูตัวของยางบ้างยางนะครับเป็นดีเซนตี ห2 0อ่อันนี้ก็เปลี่ยนไปให้เรียบร้อยแก้มข้างตรงนี้ไว้ระบายอากาศนะครับความร้อนจากโรงงานเวลาลูกค้าที่ไปลุยออฟโรดอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็จะไปติดตั้งสนอกเกิลนะครับที่แก้มข้างด้านขวาแล้วด้านบนตรงนี้ก็แรปสีเป็นสีทูโทนนะครับสีดําเงานะครับเหลาหลังคาจากโรงงานเรียบร้อยเราสามารถติดตั้งแหลกหลังคาได้เลยคิวกันสาดแถมให้เรียบร้อยนะครับรวมถึงเบ้ารองมือจับสีดํได้ก็แถมให้เรียบร้อยมือจับประตูนะครับเราแรปสีเดียวกับตัวรถนะฮะยอนมาตรงนี้กระจกมองข้างนะครับก็มีกล้อง,360องสาบกจมร แถวด้านช่างประมาณนี้บอกเลยว่าโอ้โหสวยมากๆาอ่ะมีจุดหนึ่งก็นี่ข้อฝาถังน้ำมันก็ติดตั้งให้เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อครับมาดูรีเทลชุดแต่งด้านหลังกันต่อครับตรงนี้นะครับทำการใส่ตัวคาดไฟท้ายของเอเวอเเข้าไปนะครับเวลาเราเบรคคำว่าเอเวอเก็จะติดนั่นเองรวมไปถึงไฟนี่บายเอลีแบบนี้เขาเรียกว่าไฟขายเดนกครับก็จะสวยงามแบบดีอันนี้ผมเปิดไฟหลีอยู่นะครับข้อไฟท้ายก็ใส่ให้เรียบร้อยอันนี้ก็จะเป็นอะคริลิกคำว่าว t ยแท็กจากโรงงานชายสกเกิร์ตด้านท้ายนะครับทำสี แล้วก็มีสีดําเงาตัดด้วยนะครับเพื่อเพิ่มมิติของตัวรถมีท่อคู่ให้เรียบร้อยนะครับเป็นท่อคู่หลอกนะครับแล้วก็ตัวนี้ท่อคู่เราสามารถพ่นสีได้นะครับบางทีอาจจะเป็นพ่นสีดําด้านดาเงานะครับอันนี้ก็จะเป็นโครเมียมนั่นเองที่ปดัดน้ําฝนท้ายมีมาให้เรียบร้อยสปอยเลอร์ด้านหลังก็มาจากโรงงานเรียบร้อยนะครับในตัวเขาก็จะมาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้า ปกครรั้งเดีียว็ะมาณนสัมภาระด้านท้ายนะฮะถ้าเราทําการพับเบาเข้าไปแล้วเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จะแบบโ,โหเรียบแบบนี้เลยจูบของได้เยอะมากๆขนาดนะครับประมาณเตียง3ฟุตน,นะครับเราสามารถตกแต่งนะครับวางที่นอนออกแคมปิกนงปิกนิกได้เลยนะครับแล้วก็บาอนะครับแถวที่3จะเป็นเบาไฟฟ้าแล้วก็คู่หน้าจะเป็นไฟฟ้าด้วยแต่ตอนกลางเป็นแมนวนวลด้วยมือนะครับอันนี้ก็จะเป็นที่จุบสัมภาระด้านท้ายนะครับของตัวเอเวอเรสต์อันนี้ก็ปิดปื๊บ เดี๋ยวแบงค์พาตัดไปดูตัวของระบบกุญแจกันบ้างครับว่าในกุญแจมีอะไรซ่อนอยู่ในกุญแจรถฟอร์ด Ford นะครับทุกรุ่นนะครับมีฟังก์ชันที่ถูกซ่อนอยู่รวมถึงคันนี้ด้วยนะฮะอันนี้จะเป็นระบบความปลอดภัยนะครับเวลาเราปลดล็อกประตูนั่นเองจะมี2โหมดด้วยกันคือโหมดปกติแล้วก็โหมดเซฟตี้มาโหมดแรกกันเลยครับอันนี้โหมดปกตินะฮะเดี๋ยวแบงค์จะลองทาการล็อกรถนะครับตอนนี้ล็อกรถอยู่นะปุ๊บเดี๋ยวแบงค์จะปลดล็อกรถนะครับกดปลดล็อกหนึ่งครั้งปุ๊บนี่เปิดได้4บานตามปกติเหมือนทั่วไป แต่มันจะมีอีกโหมดหนึ่งนะครับซึ่งจะเปิดได้เฉพาะด้านคนขับตั้งค่าย,ยังไงมาเดี๋ยวแบงค์มาสาธิตให้ดูอันนี้จะเป็นกุญแจของรถคันนี้นะครับจะบอกว่าฟังก์ชันนี้ทําได้ตั้งแต่รุ่นก่อนในเจนด้วยนะครับไม่จำเป็นว่าต้องเป็นในเจนนะตัวปี17 18อะไรก็ทําได้อันนี้จะเป็นกุญแจของรถเวอร์เลไวท์แวิธีตั้งค้างง่งายๆนะครับก็คือกดปลดล็อกประตูแล้วก็ปุ่มล็อกประตูพร้อมกันเลยกดค้างไวนะครับจนกว่าจะมีไฟกระพริบที่กระจกมองข้างนี่สังเกตน,นะครับเดี๋ยวแบ กดค้างไว้เลยครับอ่าไฟกระพริบแล้วอันนี้ก็จะเป็นโหมดเซฟตี้นะครับที่จะเปิดได้เฉพาะด้านคนขับอ่ะเดี๋ยวแบงค์ล็อกรถก่อนนะครับปึ๊บตอนนี้ล็อกรถแล้วแบงค์จะกดปลดล็อกประตูนะครับหนึ่งครั้งปึ๊บนี่ อีกสามานที่เหลือเปิดไม่ได้ก็คือเวลาผู้หญิงเดินทางไปคนเดียวนะครับควรเปิดโหมดนี้มากๆเพราะว่ามิติรถฟอร์ดเนี่ยค่อนข้างใหญ่เวลาเราเข้าปั๊มนะครับหรือจอดที่ไหนแล้วกลับมาขึ้นรถอ,อะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้เลยว่ามีมีจัดชจมขึ้นอีกฝั่งหรือเปล่าอันนี้ก็จะเป็นโหมดความปลอดภัยอีกโหมดหนึง่งแต่ถามว่าถ้าเราตั้งค่าโหมดนี้แล้วเดินทางไปกับครอบครัวละหรือเพื่อนฝูงละจะเปิดสี่บานทำยังไงก็กดปลดล็อกดับเบิลคลิกปึ๊บปึ๊บนี่กดปลดล็อกดับเบิลคลิกหรือก,กดั้ง,งนันเองน บบาทเรรียแต่ถ้าเราไม่ชอบโหมดนี้อยากจะกลับไปโหมดเดิมทํายังไงก็กดเหมือนเดิมครับกดปุ่มปลดล็อกแล้วก็ปุ่มล็อกค้างไว้พร้อมกันนะครับจนกว่าไฟที่กระจกของข้างจะก,กระพริบก็จะเป็นการสลับโหมดกันไปมานั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันที่ถูกซ่อนอยู่ในกุญแจรถฟอร์ดครับมาดูภายในของเจ้าตัวเอเวอเรสต์วาแท็กกันบ้างนะครับเอกลักษณ์ของวายแท็กนั่นก็คือการเดินได้สีส้มนะครับทั้งคันเลยไม่ว่าจะเป็นตัวพวงมาลัยตัวบอร์ดนะครับหรือที่คอนโซลนะครับอันนี้จะเป็นตัวของว r d แท็กในต ในความเร็วต่ำนะครับส่วนในความเร็วสูงก็จะหน่วงตามความเร็วลูกค้านะครับจะรู้สึกสะดวกสบายมากๆนะครับตอนที่เราอยู่เทิร์นรถนะครับหรือถอยรถพวงมาลัยจะเบาคอนโทลง่ายมากๆแล้วก็บนพวงมาลัยมีปุ่มใหญ่ๆมากมายเลยคือด้านขวามือเนี่ยจะตั้งค่าเกี่ยวกับเรื่องหน้าปัดเลนไม้นะครับเป็นหลักส่วนปุ่มด้านซ้ายมือนะครับก็จะควบคุมเกี่ยวกับเรื่องมัลติมีเดียหน้าจอกลางนะฮะเพิ่มเติมนะครับจะมีที่เป็นปุ่ม Adaptive Cruise Control นะครับแล้วก็ Lane Keeping ก็จะอยู่ที่ปุ่มฝั่งซ้ายไฟหน้าคันนี้เป็นไฟ แยกอิสระซ้ายขวามีไวเลสชเจอร์มาให้เรียบร้อยมีอะแดปเตอร์ไทยเอไทยสีให้เรียบร้อยเกียร์คันนี้นะครับเป็นเกียร์อ e ีชิปเตอร์ไฟฟ้านะครับก็มีทั้งหมด10สปีดด้วยกันข้อดีของตัวที่เป็นอ e ีชิปเตอร์เนี่ยเวลาลูกค้าใส่เกียร์ดีอ่ะเดี๋ยวแบงค์สาธิตให้ดูเลยอันนี้แบงค์ลองสตาร์ทรถนะครับแล้วคราวนี้แบงค์เลื่อนมาที่ตัว D เกียร์ไดร์พร้อมที่จะขับไปข้างหน้าแล้วคราวนี้แบงค์จะเปิดประตูปึ๊บแบงค์ปล่อยเบรก เกียร์จะขยับไปที่ตัวผีทันทีนะครับอันนี้ก็จะเป็นระบบเซฟตี้ของฟอร์ดนะครับที่อยู่ในเกียร์ตัวนี้นะฮะต่อนะครับก็จะมีเบรกมือไฟฟ้าให้เรียบร้อยมีระบบการขับขี่นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของโหมดลากจูงพื้นเปียกพื้นลื่นก็มีมาให้เรียบร้อยมี two high four high four low นะครับสำหรับเรื่องโหมดการขับขี่ของช่วงล่างด้านบนตรงนี้นะครับจะเป็นซอ f t ทัดเป็นหนังนะครับแล้วก็สามารถเก็บของได้ด้วยนะฮะมีที่วางแก้วอะไรให้เรียบร้อย เบาภายในก็จะเป็นเบาหนังนะฮะด้านบนบุบผนังด้วยสีดําแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวของที่เป็นมา่านนะครับเป็นมา่านไฟฟ้าแล้วก็มีพันโนลามีมูน o ูปนะครับก็คือยาวไปถึงตอนหลังเลยแต่เราจะเปิดรับลมนะครับได้เฉพาะตอนหน้าเท่านั้นนะครับตอนหลังไม่สามารถเปิดกระจกรับลมได้อันนี้ก็จะเป็นรีเทลภายในคร่าวๆนะครับของตัวเอเวอเรสต์ไบแท็กครับผม และทั้งหมดนี้นะครับก็คือ Ford e v e r e s t รสต์วแที่แต่งหูบอกเลยว่าดูพรีเมี่ยมมากๆนะครับและทั้งทันนะฮะลงล้อแม็กแปลงโฉบหน้าด้วยสําหรับลูกค้านะครับที่สนใจนะครับอยากจัดไฟแนนซ์นะครับหรือซื้อสดสามารถติดต่อแบงค์ได้นะครับตอนนี้มีแคมเปญดอกเบี้ยต่ำด้วยสุดท้ายนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นรุ่นอะไรต้องคอยติดตามชมวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ